สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่แต้มรวมสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ อาจารย์จะนำสูตรแต้มรวมสองตัวล่างมาฝากให้กับ เอฟ ซี ของทางช่อง แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ เอฟ ซี ที่ได้เลขล่างนะคะ ห้าศูนย์ ก็มีจำนวนหลายท่านเช่นกันนะคะ ก็ อาจารย์ ก็มีตัวฟันให้มาทั้งหมดประมาณ สาม สาม สี่ ชุดด้วยกันล่าง ชุดฟันชุดตัวเด่นๆเลยก็คือ สี่หนึ่ง นะคะ ไม่มานะคะท่านผู้ชม มาที่ชุดสำรองนะคะ ก็คือมีประมาณ สามเก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็ เพราะว่า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า มันมีหลักหน่วยทั้งเลขห้า แล้วก็เลขศูนย์ แล้วก็มี สามเก้า สี่แปด นะคะ แล้วก็ สี่หนึ่ง แนวในแนวทางของหลักหน่วยล่างในชุดยอดฮิตนะคะ ที่อาจารย์เน้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ ส่วนบนนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากสูตรมันสูตรครบสามตัวบนนั้นหลุดไปนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเลขก็เพี้ยนไปตามการคำนวณนั่นแหละนะคะ ก็แค่ประสบความสำเร็จในสองตัวข้างล่างนะคะ ในตัวสำรองมี เอฟ ซี ถูกหลายท่านเลยนะคะ อาจารย์ก็ยินดีด้วย แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่สนับสนุนช่องเข้ามานะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่ยังไม่มีเลขบัญชีอาจารย์นะคะ ก็วางให้ตอนนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไปนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะสนับสนุนช่องเข้ามานะคะ ก็ตามนี้ แล้วก็มีคาถาแถมให้ด้วยนะคะ ก็คือยะถาตังติมะตังกาเสตังนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้โชคได้ลาภอะไรกับเขาก็ท่องคาถาสามตัวนี้นะคะ มันเป็น เอ่อเก้าคำนะจำให้แม่นแบบนี้นะคะ อันนี้คือการสนับสนุนช่อง Me De Channel ที่อาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ส่งผลไม้มาให้อาจารย์รับประทาน อาจารย์ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมาก อ่ะเก็บคำเตือนเนาะ การเสี่ยงโชคนะคะ ก็มีทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูกนะมีอยู่สองอย่างนี่แหละ บางคนก็ถูกแล้วก็เสมอตัว บางคนก็ถูกแล้วก็มีกำไรอะไรเงี้ยนะกำไรบ้างขาดทุนบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือใจรักในการเสี่ยงโชคก็ศึกษาหาความรู้นะคะสำหรับตัวเลขที่จะนำไปเสี่ยงนะคะ อาจารย์ก็ทำให้เต็มที่นะคะ ขอเปิดนะคะที่แต้มสองตัวล่างนะคะ งวดนี้จะเปิดล่างนะคะ จะเรียนสักวันสองวันนะคะ แล้วก็ย้ายไปเรียนบนสลับไปสลับมาจะได้ไม่เบื่อนะคะ มี เอฟ ซี ที่ชอบล่างก็หลายท่าน ชอบบนก็หลายท่านนะคะ อาจารย์นำมาจากเล่มนะคะ เอส พี ห้า กับ เอส จี เก้า นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใช้ เอ หก เอ หก ช่วยด้วยนะคะ ให้ตัวเลขของการคำนวณแต้มนั้นได้น้อยแต้มลงไป เวลาเราฟันตัวเลขจะได้น้อยตัวลงนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ งวดที่หนึ่งนะคะ จะมีตัวชนนะ ดูตรงช่องชนเลยจะมี เก้าหนึ่งสอง นะ ออกมาที่ สามแปด ก็ สาม กับ แปด บวกกันก็เป็น สิบเอ็ด ก็แต้มหนึ่งนะคะ จะมีเลขหนึ่งที่อาจารย์ทาสีส้มๆไว้ให้นี่นะคะ ต่อไปงวดที่สองเลย งวดที่สองก็ มีตัวแต้มอยู่ เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ ที่ชน แล้ว เอ หก ก็จะตัดเลขแปดออกไปก็เหลือ เจ็ด กับ ศูนย์ ออก หก หนึ่ง นะ แต้มเจ็ดนะคะ แต้มเจ็ด ขอประทานโทษนะคะ อาจารย์นอนดึกนะคะท่านผู้ชมก็เสียงก็หายไปบ้าง ก็เนื่องจากต้องมาคำนวณนะ ไม่คำนวณก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชม มันก็เป็นภาระแล้วก็เป็นหน้าที่นะคะที่จะต้องทำนะคะ งวดที่สามจะมีแต้มชนคือหนึ่ง สอง สามนะ ออกมาที่สอง หนึ่งจะได้แต้มสาม อันนี้ตัดไม่ได้นะคะ ก็เหลือแต้มอยู่สามแต้มเนี่ย แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสามนะคะ ต่อไปงวดที่สี่เลยนะ ตัวชนนะ หก แปด ศูนย์ สี่ นะ ออกมาที่ห้า หนึ่ง ได้แต้มหก แต่ว่ามันสามารถตัดแต้มแปด แต้มศูนย์ แต้มสี่ ออกไปจาก เอ หก นะ มันจะไม่มีสามแต้มนี้ แต้มแปด แต้มศูนย์ แต้มสี่ ตัดทิ้งไปเลยนะ ต่อไปงวดที่ห้า ก็เหลืออยู่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ห้า เจ็ด สอง ออก สอง สาม ก็แต้มห้า นะคะ นี้แต้มห้า แต้มห้า ก็เหลือแค่สามแต้มนะ ตัดไม่ได้นะคะ งวดที่ห้า ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่หกเลย อันนี้แต้มชนเยอะนะคะ ก็คือ หก แปด เก้า ศูนย์ สี่ ออกมาที่ ห้า หนึ่ง ก็แต้มหก ตัดแต้มเก้าไปแต้มหนึ่งนะคะ ก็เหลือแต้มหก แต้มแปด แต้มศูนย์ แต้มสี่นะ ออกมา ห้า หนึ่ง ก็แต้มหก จะมีสูตรที่หนึ่งแต้มหก สูตรที่สองก็แต้มหกแบบนี้ ต่อไปนะคะ งวดที่เจ็ด ชนแต้มหนึ่ง แต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า แต้มเก้า ออกมาที่ ห้า ศูนย์ ได้แต้มห้านะคะ สองสูตรนี้มีแต้มห้า แต่ว่าสูตร เอ หก จะไม่มีแต้มหนึ่งกับแต้มสาม มันก็ตัดออกไป ก็เหลือแต้มสี่ แต้มห้า แต้มเก้า เหลือสามแต้มนี้ ในงวดที่เจ็ดนะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่แปดเลยนะคะ อันนี้เหลือสองแต้มนะแต้มเจ็ดกับแต้มเก้าออกมาที่ห้าสี่ ห้ากับสี่บวกกันเป็นเก้าสูตรหนึ่งมีเก้าสูตรสองมีเก้าแล้วก็ตัดไม่ได้นะคะ เอ หก มีทั้งเจ็ดและเก้าอ่า ต่อมานะคะงวดที่เก้า มี ห้าเจ็ดแปดนะคะที่เป็นแต้มออกมาที่สามสองแต้มห้าอ่าแต้มห้าแต้มห้าแล้วก็สูตร เอ หก จะไม่มีแต้มเจ็ดกับแต้มแปดตัดไปเหลือแต้มเดียวเลยค่ะตามจริงอาจารย์อยากได้แบบนี้นะคะคงจะมีสักงวดนะคะอย่าอย่าหลุดก่อนแล้วกันเนาะ แต่เรามีด้วยกันถึงสามสูตรนะไม่ต้องกลัวนะคะถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดไปก็ยังเหลือสองสูตรให้เราได้พิจารณานะคะ ต่อไปงวดที่สิบ สองสูตรนี้จะชนที่เจ็ดแปดเก้า ออกมาที่สามหก สามกับหกบวกกันเป็นเก้าก็จะมีแต้มเก้าสองสูตรนี้แล้วก็ เอ หก จะไม่มีแต้มแปดนะตัดออกไปเหลือแต้มเจ็ดกับแต้มเก้าโอเคเลยเนาะ ต่อไปงวดที่สิบเอ็ดนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองชนที่สามสี่หกออกแปดห้าเป็นสิบสามได้แต้มสามแล้วก็จะไม่มีแต้มสี่ใน เอ หก ตัดออกไปเหลือแต้มสามกับแต้มหกไว้ให้ลุ้นนะคะ ออกมาแปดห้าก็เป็นสิบสามนี่แหละแต้มสาม ต่อมางวดที่สิบสอง งวดที่สิบสองนะที่เป็นตัวอย่างเนี่ย ชนถึงสี่แต้มด้วยกันก็คือแต้มสี่แต้มหกแต้มแปดแต้มสองออกมาที่ศูนย์หกนะคะ ศูนย์หกแต้มหกแล้วก็ เอ หก จะไม่มีแต้มสองก็ตัดออกไปเหลือสี่หกแปดนะ ค่อยๆดูไปเนาะไม่ต้องรีบนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะใจเย็นนะ ต่อไปนะคะงวดที่ สิบสาม งวดที่สิบสามนะ แปดเจ็ดนะเลขที่ออกก็มีสูตรหนึ่งสูตรสองนี่จะชนที่สามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งออกแปดเจ็ดก็เป็นสิบห้าได้แต้มห้านะสองสูตรนี้มีแต้มห้าแล้วเราสามารถตัดแต้มสามกับแต้มเจ็ดออกไปได้ก็เหลือแต้มสี่แต้มห้าแล้วก็แต้มหนึ่งเหลือสามแต้มนะ สามแต้มก็จับมาก็ เท่าไหร่ละห้าสิบประมาณสิบห้าชุดเนาะ ต่อไปนะคะงวดที่สิบสี่ สูตรหนึ่งสูตรสองจะชนที่สองสี่ห้านะแต้ม ออกมาที่สองศูนย์สองก็ศูนย์ก็แต้มสองแต้มสองแต้มสองนะคะจะไม่มี เอ หก จะไม่มีแต้มห้าก็ตัดแต้มห้าออกไปก็เหลือแต้มสองกับแต้มสี่ เราก็จับได้แต้มละประมาณห้าตัวสองสองงวดนี้ก็จะได้ประมาณสิบชุดเนี่ยนะแล้วก็เอา หลักหน่วยมาคัดเอาเด่นมาคัดนะก็ ค่อยๆทำไปเนาะ เอาทำตามความเข้าใจของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ต่อไปนะงวดที่ สิบห้า สูตรหนึ่งสูตรสองจะชนที่สี่หกหนึ่ง ออกมาที่ศูนย์หก ศูนย์กับหกบวกกันได้หกก็จะมีแต้มหกนะในสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง แล้ว เอ หก จะไม่มีแต้มหนึ่งนะคะตัดแต้มหนึ่งออกไปก็เหลือแต้มสี่กับแต้มหกไปลุ้นนะ เข้ามาทั้งหมดที่อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ก็ เท่าไหร่ละสิบห้างวดแล้วนะ ต่อไปเป็นงวดที่สิบหก เนี่ยชนสามแต้มนะคือแต้มสามแต้มห้าแต้มศูนย์ แล้วออกมาที่เก้าหนึ่ง เก้ากับหนึ่งนี้บวกกันเป็นสิบนะได้แต้มศูนย์ใช่ไหมแต้มเข้านะคะแล้ว เอ หก จะไม่มีแต้มสามนะตัดออกไปเหลือแต้มห้ากับแต้มศูนย์นะสำหรับงวดนี้ใช่ไหม อาจารย์เอา เอ หก นะคะมาช่วยตัดให้แต้มมันเหลือน้อยลงไปอีก แต่แรกตอนแรกๆอาจารย์จะไม่ได้ใช้เลยนะ เอ หก เนี่ยอาจารย์จะใช้แค่สองสูตรนี้แหละ ก็ดูไปดูมาแล้ว เอ หก ก็เริ่มเดินดีนะคะก็ตามนี้เลยก็เข้ามาหลายงวดเลยนะคะ ต่อไปนะ งวดที่ออกสองหก เป็นงวดที่สิบเจ็ดนะคะ ตัวเลขก็มีห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามกับศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดชนที่หนึ่งสามแปดนี่แหละงวดนี้นะทำให้อาจารย์ตัดสินใจใช้ เอ หก มาช่วยนะคะ เนี่ยชนสามแต้มถ้าเอา เอ หก มาก็เหลือแต้มเดียวเลยคือแต้มแปดออกมาที่สองหกแต้มแปดนะนะแต้มแปด เพราะฉะนั้นงวดที่ผ่านมานั้นใครดูคลิปของช่อง Me De Channel ก็จะทราบว่ารายละเอียดของแต้มนะคะอาจารย์วางให้ทั้งหมดด้วยกันนะ เออเหลืออยู่แค่สองแต้มนะเหลือแค่สองแต้มเริ่มต้นเนี่ยมันจะชนกันเอ่อถึง สามแต้มด้วยกันตามนี้เลยนะนี่คืองวดที่แล้วนะคะนี่ สูตรหนึ่งและสูตรสองนะจะมีตัวชนที่ ห้าเจ็ดสองใช่ไหม ห้าเจ็ดสองสี่หกแปดจะไม่มีฝั่งทางนี้นะเห็นไหมไม่มีงั้นก็จะชนแค่สามแต้มนี้แหละสามแต้มก็ถือว่า ถือว่าไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี ถือว่าน้อย แล้วพออาจารย์ใช้ เอ หก นะมันหายไปอีกหนึ่งแต้มก็คือแต้มเจ็ด นี่ค่ะ อาจารย์ก็ตัดแนวทางของแต้มเจ็ดออกไปนะคะก็ออกมาที่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์มันก็จะเป็นแต้มห้าใช่ไหมยังเข้าอยู่นะ ของเก่านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดหนึ่งนะนี่ค่ะของวันที่หนึ่งสิงหาคม รายละเอียดก็เหมือนกันนะคะมาดูตรงนี้เลยนะ ห้าเจ็ดสองออกห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์บวกกันเป็นแต้มห้าแต้มห้าแต้มห้านะส่วนตรงนี้ก็เป็นแต้มห้านะ จะไม่มีแต้มเจ็ดนะเห็นไหมคะไม่มีแต้มเจ็ดตัดออกไปเลย ก็เดินดีนะระยะยาว มันจะสั้นกว่าตรงนี้นิดหนึ่งอันนี้มันเริ่มที่สามแปดใช่ไหม อันนี้ยังไม่มีนะ พอหกหนึ่งก็เริ่มมีหกกับหนึ่งเป็นแต้มเจ็ดนี่ไหม มันจะไม่มีเลขแปดก็ตัดแต้มแปดออกไปอันนี้ก็คือ เอ หก นะคะอยู่ใน อี พี ที่สิบสามงวดที่แล้ว แล้วของเก่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้แบบนี้เลยนะ ก็จะมีแนวทางของ เออแต้มนะที่อาจารย์ติดดาวให้นี่นะคะ เริ่มเริ่มต้นเลยถ้าใครชอบแต้มก็จะมีห้าศูนย์หกเก้า เจ็ดแปด สองศูนย์ สามเก้าแล้วก็สี่แปดนี่แหละอยู่ในโค้งสุดท้ายก็ประมาณ อันนี้ก็จะไม่มีในโค้งสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะอันนี้จะไม่ได้วางให้ด้วยนะในโค้งสุดท้ายจะไม่มีตัวนี้ จะมีตัวนี้เข้ามาแทนนะคะท่านผู้ชมสี่หนึ่งนี่นะแต่ว่าสี่หนึ่งมันจะไม่ติดตัวเด่นใครอยากทราบตัวเด่นรายละเอียดตรงนี้นะเห็นไหมออกมาที่ห้าศูนย์เนี่ยเข้าเข้าตัวนี้เลยตัวที่เป็นเลขศูนย์นี่ เลขที่ออกมาห้าศูนย์ เด่นสี่ตัวระยะยาวเลยสิบแปดงวดเนี่ยเข้านะคะท่านผู้ชมเนี่ย ศูนย์ และไอ้ตรงเนี้ยจะไม่จะไม่มีจะไม่มีสูตรนี้เลยนะแต่อาจารย์ก็คิดว่ามันจะเป็นแปดเก้าศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งด้วยซ้ำไปนะ เพราะตัวนี้มันไม่มีนะท่านผู้ชม เราก็ถูกไปตรงนี้ห้าศูนย์ใช่ไหม เนี่ยอาจารย์ให้ไปนะห้าเจ็ดในโค้งสุดท้ายสี่แปดให้ สามเก้าให้ตัวนี้ก็ไม่ได้ให้นะนี่ตัวนี้ก็ไม่ได้ให้ตัดออกไป อันนี้ก็ไม่ได้ให้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ให้ให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้ให้ เจ็ดแปดก็ไม่ได้ให้นะตัดออกไป ก็เหลือแค่หนึ่งสองสาม สี่ เนี่ย ประมาณแถวๆนี้แหละที่ให้ หนึ่งสองสามสี่ชุดนี้แหละสามเก้าสี่แปดแล้วก็จะมีสี่เก้าเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งเนาะที่อาจารย์ให้ไปนะสี่เก้า เนื่องจากเลขวิ่งเราเรียนมาได้เลขสี่แล้วอีกสูตรหนึ่งได้เลขเก้าใช่ไหมแล้วออกมาที่ห้าศูนย์ สี่เนี่ยไปบวกหนึ่งเป็นห้า เก้าเนี่ยบวกหนึ่งเป็นศูนย์ออกมาที่ห้าศูนย์เลยนะคะเราลองคำนวณตัวนี้นะแล้วก็บวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์เนี่ย ไอ้เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยได้ได้สี่กับเก้าเนี่ยหลุดนะคะท่านผู้ชมมาห้าศูนย์ก็คือการบวกไปอย่างละหนึ่ง เดี๋ยวงวดนี้ลองทำดูนะบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเข้าตัวตรงเดิมหรือว่าจะเข้าตัวไอ้ตัวไอ้ตัวที่บวกหนึ่งนี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ออกห้าศูนย์เลยนะคะก็คือตัวนี้เลยห้าศูนย์ โอ้มีต้องคำนวณให้ เอฟ ซี ชมหลายสูตรเลยเนาะ แล้วชุดนี้ด้วยนะชุดเด่นเนี่ย ก็เข้าอยู่นะคะเข้าที่เลขศูนย์ อันนี้คือของเก่านะเห็นไหมคะอาจารย์วางให้ อันนี้เราก็มาดูของใหม่งวดนี้ งวดนี้คำนวณมาแล้วได้แต้มเยอะนะคะท่านผู้ชมแต้มเยอะเลยเนี่ยค่ะ สูตรหนึ่งก็จะมี คือ เอส พี ห้า นะคะแปดศูนย์หนึ่งสองสี่หกนี่ สูตรที่สอง เอส จี เก้า ก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหกจะชนกันถึงห้าตัวเลยนะก็คือแปดศูนย์หนึ่งสองหก ถ้าเราใช้ เอ หก มาช่วยก็จะไม่มีแต้มศูนย์กับแต้มหนึ่งก็จะมีแปดสองหกนะคะแปดสองหก ตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตรงนี้นะแปดสองหก แต้มแปดแต้มสองแล้วก็แต้มหกหรือว่าไล่มากมาหาน้อยก็คือแปดหกสอง ก็มีตามนี้นะ ถ้าถ้าแต้มแปดก็จะมีหนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่แปดศูนย์เก้าเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ครบแล้วนะ แล้วก็มี แต้มอะไรคะ แต้มหกก็มีหนึ่งห้าสองสี่ สามสามหกศูนย์เจ็ดเก้าแปดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์อันนี้ครบแล้วนะคะ แล้วสองก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สามเก้าสี่แปดห้าเจ็ดหกหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะครบแล้วนะคะ ตามนี้เลยเด่นยังไม่ได้คำนวณนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะวางหลักหน่วยล่างให้ด้วยนะคะว่าแล้วมันได้เลขอะไรแล้วเราเดี๋ยวเราก็มาคัดตรงนี้นะคะ ว่า เราสมควรเลือกตัวไหนไว้แบบอันนี้นะคะ อันนี้อาจารย์วางตั้ง อี พี ที่สิบสามเห็นไหม มันก็เลยมีข้อมูลต่างๆพวกนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้คำนวณนะคะท่านผู้ชมใจเย็นนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาเรียนหน้านี้อีกนะสำหรับวันนี้นะคะ เอาแนวทางของเด่นกับหลักหน่วยล่างมาคัด ตรงนี้เลยนะคะ อาจารย์คิดว่าแต้มน่าจะเข้าต่อนะ หรือว่าเดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆเราก็หาคัดตัวเลขที่เราชอบๆมาไว้เหมือนงวดที่แล้วเนาะสักสี่ชุดอะไรอย่างเงี้ยเด่นสักชุดหนึ่งสำรองไว้สักสามชุด งวดที่ผ่านมานะคะมันมาที่ชุดสำรองนะ ใครไม่ทราบได้ดูไหม เดี๋ยวดูนะแป๊บหนึ่ง ดับดับคู่ตรงก็เอาอยู่นะคะทั้งสองสูตรเลยเนาะ ทั้งสองสูตรเลยใช่ไหมระยะยาวนะคะท่านผู้ชมหลุดนะคะดับขาดล่างแปดนะเอาอยู่นะแล้วก็เนี่ยจระเข้ฟาดหางก็หลุดหลุดสองงวดติดกันแล้วงวดที่แล้วก็หลุดงวดนี้ก็หลุดอีกนะคะก็เท่ากับหลุดสองงวดติดเลย นี่เห็นไหม สามอันนี้นะ ที่อาจารย์ฟันให้คือคือสี่หนึ่งไม่มีในนี้นะคะ แล้วมันออกมาที่ห้าศูนย์ก็คือชุดสำรองนี่ค่ะท่านผู้ชม ก็คือ ตัวฟันเลยนะสี่หนึ่งนะท่านผู้ชมไม่มาค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ชุดกันก็คือสามเก้านี่เจอดับคู่ตรงเลยนะเนี่ยดับคู่ตรงคู่แรกเลยสูตรนี้จะยังไม่หลุดนะเดี๋ยวเราลองคำนวณดูเนาะว่าเลขงวดนี้จะได้เป็นเลขอะไรอยู่ในคลิปอื่นนะคะแล้วก็เนี่ยศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ต้องกลับนะเพราะว่ามีหลักหน่วยทั้งเลขศูนย์เลขห้า อันนี้ต้องกลับอันนี้ก็ถ้าใครจะเอาก็เป็นเก้าสามอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้แล้วก็สี่เก้านะอันนี้ไม่ต้องอันนี้สี่เก้าเก้าสี่อันนี้ก็ต้องกลับเหมือนกันมีหลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ ไอ้หลักหน่วยเลขสี่ไม่มีนะคะ หลักหน่วยเลขสี่ไม่มีตัวนี้เลยตัวนี้เป็นตัวตรงเลยสี่เก้าแต่อันนี้ต้องต้องกลับนะศูนย์ห้าห้าศูนย์อาจารย์บอกตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะศูนย์ห้าห้าศูนย์ต้องกลับนะอันเนี้ย มีหลักหน่วยที่เป็นเลขศูนย์และหลักหน่วยที่เป็นเลขห้าแล้วก็สามเก้าขนาดติดดับอาจารย์ยังให้เลยเนื่องจากว่าอาจารย์คิดว่าดับมันก็หลุดได้นะ number no เนี่ย ไปฟังเวลาอาจารย์อธิบายนะคะว่าต้องต้องเสี่ยงไว้นะคะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันหลุดได้นะงวดที่แล้วก็ยังหลุดนะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชุดที่อาจารย์ฟันให้งวดที่แล้วเห็นไหมคะ มาตัวนี้เลยนะตัวนี้ โอเค อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะในและในชุด <coughs> สามสิบหกชุดโต๊ด เนี่ยตรงนี้อาจารย์ก็เลือกไว้ให้นะคะ อันนี้ขอรวยด้วยคนนะเนี่ยมีห้าศูนย์เห็นไหม นี่คือขอรวยนะ ขอรวยด้วยคนก็เข้านะ สูตรมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะแต่ถ้ามันเข้าก็ถือว่าฟุกไปนะ นี่ชุดลายเซ็นนะคะท่านผู้ชมใครอยากได้สูตรนี้นี่ตรงนี้ออกมาที่ห้าศูนย์ ดูแบบนี้เลยเนี่ยมันดูแบบนี้ดูเนี่ยห้า กับศูนย์เนี่ยตัวนี้นะ เข้าห้าศูนย์อาจารย์ก็จับไปให้เนี่ย มีสี่เก้าตัววิ่งเนาะแต่ว่าแต้มไม่ได้แต้มสามแต้มไม่ได้แล้วก็สี่หนึ่งแต้มห้าได้แล้วก็เนี่ยห้าศูนย์ที่อาจารย์ให้ไว้ไหมทาสีไว้ให้เสร็จสับเรียบร้อยนะ แต่อาจารย์ก็บอกว่าสวยสุดที่สี่หนึ่งไง สี่หนึ่ง เพราะห้าศูนย์มันก็มีติดดับติดอะไรอะไรเงี้ยแต่มันก็มาได้นะ เนี่ยตามนี้เลยอาจารย์ก็คัดไว้ให้นะ เนี่ยเหลืออยู่ห้าตัวเองห้าตัวนะงวดที่แล้วก็ห้าตัว ที่ออกสองหกเนี่ย บางงวดก็เหลือมากเหลือน้อยนะแล้วแต่ แต่ว่า งวดนี้ก็ไม่ทราบจะเข้าหรือจะหลุดอะไรก็ก็ไม่มีใครทราบอยู่ดีนะคะว่าจะเข้าหรือจะหลุดอันนี้คือลายเซ็นแบบบวกขอรวยนะ บางสูตรเดินดีๆก็หลุดไปก็มีนะคะท่านผู้ชม บางทีมันก็คาดการคาดเดายากเนาะ อันนี้แนวทางของหลักหน่วยเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะคะของของเก่านี่ไหม มันจะมีแนวทางที่เป็นแต้มห้ากับแต้มสองใช่ไหม ถ้าแต้มห้าจะมีอะไรบ้างนะที่เอาหลักหน่วยมาจับเนี่ยมันจะมีศูนย์ห้าแล้วก็จะมีห้าศูนย์เห็นไหมมันต้องกลับตัวนะ เพราะหลักหน่วยมันมีทั้งเลขห้าทั้งเลขศูนย์ เนี่ยแล้วสี่แปดเนี่ย ตรงนี้สองสูตรอาจารย์ก็ไม่ได้ให้ในโค้งสุดท้ายนะเนี่ยอันนี้ให้นะสี่แปดแล้วก็อันนี้ให้นะคะอันนี้ให้แล้วก็อันนี้ให้แล้วเพิ่มเติมมาอีกชุดหนึ่งก็คือสี่เก้า เก้าสี่นะเนื่องจากมันเป็นเลขวิ่งนะ วิ่งเก้ากับวิ่งสี่เผื่อมันมาด้วยกันแต่ว่าแต้มไม่ได้นะแต้มสามเนี่ยมันไม่ได้ เห็นไหมคะแต้มมันมีแต้มห้ากับแต้มสองแต้มก็เข้านะ ตามนี้เลยเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยออกมาที่ห้าศูนย์ นี่ค่ะเลขนี้ห้าศูนย์ เข้า อันนี้เลย เดี๋ยวตามต่อนะ อันนี้เราได้แบบนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งนะเราต้องเรียนก่อนนะคะ เรียนเพื่อเกิดความเข้าใจก่อนแล้วค่อยว่ากันฝากช่อง Me De Channel ไว้ด้วยนะ ช่องที่อาจารย์ทำงานอยู่นะคะตามนี้เลย คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ